สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า พบกับผมนิคกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ก็ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าบวกเด่นมากๆเลยนะครับ บวกถึง สี่สิบ จุดนะครับ ซึ่งปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จุดนะฮะก็จริงๆวันนี้เนี่ยแอบลุ้นให้ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะ แต่ไม่ผ่านนะครับ แต่ถือว่าโมเมนตัมมาดีนะ เพราะว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นในทางเดียวกันนะ อาจจะมีแค่ฮ่องกงกับฟิลิปปินส์ที่ปรับลงนะ แต่จุดสำคัญคือมูลค่าการซื้อขายเนี่ยโดดเด่นนะครับ ก็ทะลุ ห้าหมื่น ล้านครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนนะขึ้นมาแถว หกจุดสามสาม หมื่นล้านบาทนะครับ ถามว่าแรงหนุนมาจากอะไรนะครับ ก็มาจากความคาดหวังเชิงบวกต่อการเจรจาการค้าไทยกับสหรัฐนะครับ ก็ตลาดคาดหวังในทางบวกแล้วนะความคาดหวังว่าจะได้ดีลภาษีที่ดีนะครับ ผสานกับมุมมองดอกเบี้ยไทยที่เป็นขาลงเป็นอีกปัจจัยหนุนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ sector หุ้นไทยเนี่ยเกือบทั้งหมดปรับขึ้นนะนำโดยกลุ่มชิ้นส่วนนะหลักๆเลยคือเดลต้านะเป็นตัวหลักที่หนุนดัชนี สิบแปด จุดนะรองลงมาคือกลุ่มขนส่งอย่างเช่น เอ โอ ที นะครับหนุนดัชนี สี่จุดหก จุด แล้วกลุ่มพลังงานอย่างเช่น ปตท ปตทสผนะกลุ่มค้าปลีกอย่าง ซี พี โอ กลุ่มโรงพยาบาลอย่าง บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ จี พี เอส ซี บวก สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี กิม บวก สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นมีแรงหนุนจากทางกกพนะครับ มีการประกาศ hearing ตัวค่าไฟงวดเดือนกันยาถึงธันวานะครับ มีกรณีต่ำสุดเนี่ย สามจุดเก้าแปด บาทต่อหน่วยนะครับ บนต้นทุนเชื้อเพลิงที่ลดลงนะครับ ตรงนี้ก็ส่งผลให้คาดว่าปัจจุบันเนี่ยกำไรปีนี้ของ จี พี เอส ซี และ บี กิม เนี่ยจะมี upside บน sensitivity นะทุกๆที่ราคา pool gas ลดลง สิบ บาท จะเป็น upside ต่อกำไรเนี่ยของ จี พี เอส ซี ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี กิม เนี่ยมี upside ประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเรามองว่าเป็นการคลายความกังวลนโยบายลดค่าไฟสำหรับกลุ่ม เอส พี พี นะครับ เรามองบวกต่อกลุ่มไฟฟ้า เอส พี พี นะครับ ได้แก่ จี พี เอส ซี กับ บี กิม นะครับ Top Pick นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ยังแนะนำ Gulf กับ บี ซี บี จี นะ แต่แนะนำเก็งกำไรเป็น จี พี เอส ซี ถัดมานะครับ ไอ วี แอล บวก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีปัจจัยบวกนะครับ จากราคา cotton future ของจีนนะครับ ทำจุดสูงสุดตั้งแต่กันยาปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตรงนี้มันจะบวกกับ ไอ วี แอล เพราะว่าราคาเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ตรงนี้จะบวกกับ ไอ วี แอล ในฐานะเป็นผู้ผลิตเส้นใยโพลีเอสเตอร์ น่าจะทำให้ส่วนต่างราคาหรือ spread ของผลิตภัณฑ์เนี่ยสูงขึ้น ก็จะบวกกับกำไรของ ไอ วี แอล ผสานกับตัวกำไร quarter สองนะ Core Profit เนี่ยนะครับ กลับมามีกำไรโดดเด่นนะ โต คิว วัน คิว นะครับ แล้วก็ตัวแรงหนุนจากการประชุมโปลิตบูโรนะ เป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้น China Pay นะ แนะนำเก็งกำไร Target Price ยี่สิบสี่ บาท ถัดมานะครับ เอ โอ ที นะ โอ้โห วันนี้บวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เอ โอ ที เนี่ยนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งช่วง หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จากความคาดหวัง upside จากการขึ้นค่า พี เอส ซี นะ หรือค่าธรรมเนียมผู้โดยสาร แล้วก็การเจรจาสัญญา King Power เนี่ย อาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคาดนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย ประเด็นทั้ง พี เอส ซี และก็นี่ King Power เนี่ย ยังเป็นประเด็นที่มีความไม่แน่นอนนะ คำแนะนำยังเป็น neutral นะครับ target price สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ถัดมานะครับ ตัวเรือเทกองนะ พี เอส แอล บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที ที เอ บวก หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีจิตวิทยาบวกจากตัวค่าระวางเรือเทกองนะครับ บี ดี ไอ เนี่ยบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยบวกมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ค่าระวางเรือมี upside ในทางขาขึ้นเนี่ยจากการประชุมโปลิตบูโรช่วงนี้นะครับ ก็กลุ่มนี้เนี่ยเราแนะนำเป็นลักษณะคือ trading เท่านั้นนะครับ ถัดไปนะครับ หุ้น จี เอฟ พี ที นะ จี เอฟ พี ที วันนี้บวกโดดเด่นนะครับ ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มีแรงหนุนจากราคาไก่ที่ยืนทรงตัวดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เราคิดว่า quarter ที่สามเนี่ยจะเป็นช่วง high season นะในการส่งออก และเป็นตัวที่ไม่ถูกกระทบจากประเด็นเรื่อง trade war นะ จี เอฟ พี ที นะครับ เราแนะนำซื้อนะ target price สิบสามจุดแปด นะครับ เป็น top pick ของกลุ่มด้วย ถัดมานะครับ Gulf นะครับ บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ โดยมีจิตวิทยาบวกจากหนึ่งนะครับ วงจรดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะครับ อันนี้จะเป็นบวกกับโรงไฟฟ้าอย่าง Gulf แล้วก็อันที่สองเนี่ยนะครับ กระแสข่าวว่าทรัมป์ต้องการปลดคุณพาเวลนะครับ ตรงนี้มองว่าน่าจะทำให้ภาพของตัวกลุ่มนะครับ ทั้งในฝั่งของตัวมุมมองเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ อาจจะแนวโน้มอ่อนตัวลงนะ ซึ่งมันจะสะท้อนไปที่ราคาโภคภัณฑ์ ซึ่งเป็นต้นทุนของโรงไฟฟ้าอย่าง Gulf เนี่ยนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ขึ้นมานะครับ วันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตมีเท่านี้ครับ ในวันที่ตลาดหุ้นไทยเป็นขาขึ้นนะครับ สวัสดีครับ